สวัสดีค่ะพ่อ
เอ็งคิดดีแล้วใช่ไหม
หนูรักเขามากจริงๆค่ะ
ไอ้อวิชชาพวกเนี้ยมันทำได้นะ แต่เอ็งเนี่ยจะต้องรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ได้ ถ้าของพวกเนี้ย มันอยู่กับคนที่ไม่มีศีล มันจะกลับเข้ามาหาตัว
หนูยอมทุกอย่างค่ะ ขอแค่ให้เขากลับมา
เองทำตามขั้นตอนทั้งหมดนี่ แล้วผู้ชายจะกลับมาหาเอง